สวัสดีครับไหลอรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดไปเข่งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชร้อนมากครับ ตอนนี้ก็เลยหาวิธีระบายความร้อนให้กับสิงสาราสัตว์ให้กับต้นไม้ก่อนนะครับ ก็จะมาทำสปริงเกอร์นะครับแบบง่ายๆแบบ movement นะครับแบบเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีท่อ พี วี ซี สี่หุ่นเนาะนะครับ สี่หุ่นมีตัว สี่ทางนะครับ พี วี ซี สี่ สี่ทางนะครับ ก็ตัดท่อ พี วี ซี ยาวสักประมาณ สิบห้า เซนอ่ะมาใส่ในสี่ทางนี้นะครับ ใส่ใส่เข้าไปเลยสามทางนะครับ ใส่เข้าไปสามทาง อีกหนึ่งทางเรา ตัดท่อ พี วี ซี สั้นเหมือนกันแต่ใส่หัวปลาไหลนะครับ หัวปลาไหลที่เอาไปเสียบใส่สายยางนะครับเนาะด้านหนึ่งอ่ะเราก็เสียบใส่ อ่ะมันก็จะได้สี่มันจะได้สี่ทิศแบบนี้เนาะนะครับ ฝั่งนี้สายน้ำเข้านะครับ ทีนี้อ่ะฝั่งที่ รูน้ำจะรั่วนะครับ เราก็ใส่ อุดซะนะครับ ซื้ออุดจุกสี่หุ่นอันตัวละห้าบาทนะครับอ่าค้อนต่อเข้าไปให้มันไม่ต้องทากาวครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้เราก็ใส่เก้าสิบต้องมีเก้าสิบข้องออีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่เข้ามานะครับอ่าแล้วก็หัวสปริงเกอร์ก็หัวละสิบบาทเนาะนะครับ อ่ะใส่เข้าไป เราจะเอาท่อเราจะใช้ความยาวขนาดไหนก็อยู่ที่เราจะตัดความสูงของของท่อ พี วี ซี นะครับผมเอายาวประมาณหกสิบเซน อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ประกอบเข้าไป ใส่กันแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับ สุดท้ายมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นสปริงเกอร์เป็นท่อ พี วี ซี แบบนี้นะครับ อ่ะประกอบแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ อ่าเรามาดู ถ้าเราอยากให้ คิดว่าน้ำท่านแรงเนาะอ่าเราก็สามารถฐานนี่ครับตัดให้มันยาวขึ้นได้นะครับ ตัดให้มันยาวขึ้นได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับไม่ยากเลย เห็นไหมครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งความยาวของอันดับแรกหัวสปริงเกอร์ก่อนนะครับหัวละประมาณสิบบาทเนาะความยาวของท่อความสูงแล้วแต่เราจะเอาความสูงประมาณไหนขนาดไหนนะครับแล้วก็มีข้องอหนึ่งตัวสี่ทางหนึ่งตัวตัวปิดสี่หุ่นหนึ่งตัวหางปลาไหลหนึ่งตัวเสร็จสับอันนึงประมาณเจ็ดสิบบาทครับสูงสุดแล้วอันนี้คือเกรด เกรดสูงสุดดีสุดแล้วของผมออกมานะครับเจ็ดสิบบาทต่อตัวนะครับสามารถเคลื่อนย้าย movement ไปมาได้สบายเรามาดูการต่อจริงนะครับเราก็ต่อใส่สายยางเนาะนะครับเราก็สามารถดึงสายยางลากสายยางไปทางไหนก็ได้เห็นไหมครับตัวนี้ใส่หางปลาไหลก็เสียบสายยางเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เราก็สามารถเปิดน้ำได้เลยนะครับอ่ะ test ครับ test อ่าเปิดน้ำโอ้โห ถอยมาเกือบไม่ทันครับนี่ครับ สปริงเกอร์ก็จะทำงานแบบนี้นะครับเราสามารถเคลื่อนย้ายไปไอ้ตรงนี้มันชุ่มแล้วแล้วก็ลากขยับไปขยับไปเรื่อยๆได้นะครับ มันจะไม่ fix อยู่กับที่นะครับมันก็จะง่ายนะครับประหยัดประหยัดนะครับเราไม่ fix เราย้ายไปเรื่อยๆนะครับย้ายไปเรื่อยๆนะครับนี่เอาไปใส่ในบ่อกุ้งบ่อกบนี่เย็นสบายใครเลี้ยงหนูก็ใส่ในสปริงเกอร์ให้กับหลังคาหนูนะครับต้นไม้แบบนั้นนะครับเนาะก็ลองทำดูนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับสปริงเกอร์นะครับ นี่หน้าแล้งนะครับมันร้อนนะครับตอนนี้ครับ อืม เราก็สามารถ ทำได้นะครับลองไปทำกันดูนะครับ